แดดอ่อนละค่ะพี่น้องแดดอ่อนละสิพาพี่น้องมาลองเบิ้งยกสะดุ้งเบิ้งเนาะสาวเนาะ จ้ะมันห่อน สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
ที่เอาออกเกี่ยวเนี่ยนะสาวนะมันเกี่ยวออกไงเนี่ย
มามาลองเบิ่ง
มาลองดูสิ
ไอ้เจ้าสีเบ็ดปรากฏก็ได้เนี่ยผมได้ได้ทุกคนอยู่ดิเหรอ
เออ ไม่ได้ไปทายเพิ่นเนาะ
ไป
ว้าฮ่าฮ่า จะลงน้ำอีกนะคะ เพราะว่า
อู้บ้านอยู่พุ่นน่ะ
ดิฉันจะไม่อยู่เทิงบกฉันร้อน
ดีอ่ะ
<laughs> ยังว่าได้ยกยังว่าได้ยกเล่นน้ำละฮ้อนเด้พี่น้อง มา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 เบิ่งดูวันนี้อย่าเล่นน้ำได้อบัดเนี่ยบำ สิดักเอาปลาเด้บัดเนี่ยพอได้เป็นปิ้งปะ
ปลาปลากาปลากาปลากา
ปลาปลาปลา
มาแล้ว
ได้ไงเอามาไหม ได้แล้วได้แล้ว เต้นแห้งแห้ง อยู่ดีๆแล้วบัดเนี่ยบำเถอะเอาอันเด้อไปยุบมังหันเด้
มันเหลี่ยม
บอก
มันซ่องแดด
หวย คุณพี่น้องมึงบนมาสิปักโกดเด้ คุณน่ะ
คนได้หลาย
นั่น ได้อยู่ดิ
มันได้เรื่อยๆอยู่ดิ
อือเพิ่นเอาเงี้ยอหย่างไปบังปัก
เบิ่ง เงี้ยเหม็น เบิ่งแม่แล้วยก
แม่ดูแม่ ว่าอ่านเขาหมูนึงบ่า
เต้น ปลาขาวเต้น
มันคือประมาณห้องนี่
อ่านมาเป็นเต้นไหมดิ
พออยากอาบน้ำสาว
ครับของ
สามโตมาเต้นแห้งแท้ พอจนว่าปากขาว จะน้อยแดดอ่อนบุญบ่ปั๊มก็สิมานี่
พุ่นบ่อนอยู่พุ่นพุ่น
ถ้ายกมือใดกันโอ้อย่างว่ามาของสะดุ้งเลยห้อยขา
ของแล้วป่ะ
อย่างไม่เนี่ย
อืม
อืม
ดึงดงฮะ
ผมนี่
ง่าย
หยังหยัง
ไปยัง
โอ้ตัวใหญ่แท้
ไปยัง
โอ้
นี่
หวยได้ปิ้งแล้วหมวยตัวบักใหญ่ ว่าสิบ่ถือกันเนาะคนบ่เต้นคือจังป่าสูตรดิ นี่แหละก็มันจะขาด ทางป่าคนนายของมัน
ลงไหม
จากเอาได้บัดจ้ะโดนมาเถอะกับตัวใหญ่เติบอยู่ อืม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 บัมอืม
นั่น
อืม โอ้มาจนได้เห็นปะข่อยว่าหยังหยุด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 เริ่มถือไปเด้อมันเนี่ยตั้งแต่ข่อยมางอยอยู่ถึงเนี่ย เออจะติ่งน้ำแล้วก็ยับขึ้นไปขี้ดินแล้ว ถ้าสะดุ้งติ่งเนี่ยมันได้ปลาถ้าสะดุ้งบ่ติ่งแต่ว่าได้ปลา อย่างนี้เป็นว่าปลาเป้ากัด
เอาตัวนึง
ปลาน้อย ปลาน้อย
ง่ายป่ะ
ร้องกับไปในบุ้งกันปะปาน
สะดุ้ง ถือป่ะนั่นปลาขาว
นี่
หัน
นี่
อืม
มันบอดหมาตัวมวย
บัวยังไม่ยืนเนาะ
ของพระพันธ์ถึงจะเป็นรอดครับ วายปากกันดัก มาทำมา
นั่น
เออ
ได้อยู่ ถือกอยู่ถือกอยู่ถือกอยู่
ติดปันมอง สัวปีนมาได้พอดี หลุด
ไอ้แย้งมาด้วยปลาขาว
ขาวอันนี้ ขาวไม่เออขาวไทยหน่อย ที่ปากกันแย้งเอาอยู่บ่ มันอยากโดด
ผมก็บอกเป่านั่นนะ
กระเป๋ากับน้ำมะเออน่ะ
เอ๊ะถือกอยู่
อ๋อ อ๋อ
ถือกอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมองแล้วปะนี่
มองแล้วปลาขาวเก๋พุ่นเด้ โอ้แม่เดียวกันงามนี่
ปลากระแยง
อันนี้ล่ะปลา ปลากระแยงอ่ะสิติดจ้ะ ปั๊ม
ตกนอก
โอ้ยออกนอกสะดุ้งยังมาออกนอกมือนี่
มันพับบ่
หรือว่ามันไล่ขึ้นมาเด็ดป่า
พูน
คุณ ห้านมาล้ำสัน
มันไม่ได้ยืนยังเชื่ออยู่
ห้านมาล้ำสันไม่ได้ยืน
พูน
บ่หอน นี่จริงย้ำนี่นี่สิคือ
นี่รอด
แน่ ยกดูได้ดูเด้ สโลแกน
<laughs>
ไหน
นี่นี่นี่ รอด
ออกเมื่อป่า ปลาขาวหัวแข็งน้อย
ยังไม่ไงปลากระแยงกระแยงกระแยง
เอาปลากระแยงเหรอ โอ้ยมาอีกแล้วว่าแม่นปลากระแยงนี่เต้นน่ะ สนใจออก
โอ้ยังคือหลายหูเลยน่ะ
ล่ะ สองสิน สะดุ้งไม่สืบ
กระแยงปากกา
เธอเห็นป่ะเนี่ย
เห็น
ว่า
ปากกาปากกระแยง
ดาวเมื่อนาเจ้าสะดุ้งมาเป็นเป็นมุ
นกนก นั่นปัน
ไม่ละก็เต้นอย่างนี้นะสองสินกระลอกแปลว่าเป็นลูกปลา
ครับ
ลูกปลาคาบของ ยวบขึ้นมาละหายไปหมด
โอ้ยังนะเนี่ย
ปลาสูตร
มาสูดอ่ะเห็นแต่ยึกยึกไปโอ
ปลาสูตรหรือปลาอันนั่นบุญน่ะ
้ สูดกับปลาเพี้ย
เด้ ไม่ดึงเองตัวเธอเลย
ดึงเองก็ได้เป็นตัวนี้ <laughs> โอ้แม่หมานไป ดึกดึกดู ยามเขาไม่อีกบ่เถอะ
ไม่เหลือหรอก
อืม
มวยเอายุดไอ้มวยเอาขึ้นไปโคกกันบ่าเอาขึ้นไปโคกกันบ่า
นี่
จะดึงเด้เนาะ
อยู่มาทางนี้อยู่ทางนี้
พี่ตาเออยากเห็น
นี่
เอาบามเอาเอาก็
มานแล้วครับมานละ
เอายศมา
ใส่น้ำกันเอาเลย
หืม
ปวดแล้วลงไปใส่น้ำไปจะตาย
สิหอยพี่แล้วบัดนี้
ลงมานแล้วมานแล้ว
มันออกกันนี้ดี
ลงคือเก่าลงคือเก่า
มานแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อย่าไปอีกแล้ว
ห่วยบ่ได้ก็ง่ายตัวเสียง่ายเด้นี่
หัน ดึกอืม
โอ้ปลาคาบของปลาคาบของล้วนๆโอ้ยมันมันถืองาน
หัน หันหันหัน
คนจนตื่น
เออได้ทุกบาทอยู่
เด็กนี่ดีกว่า
ไป
ปลาขาวนะ
โอ้ยไปแล้ว
หืม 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 อันนี้ก็บ่ถือนี่
บ่บ่ถือดังนั้นก็บ่ถือ ของวะ
เนาะเขาไม่
น่าไปอีกแล้ว บ่
อืม
อือ
ปลา ค่ะ ปลามันอันนั้นอยู่กลางนี่
ย่างตึกปันนาแรงบ่เนี่ย นี่ถึงแล้วแม่ถึงแล้ว เต้นไปมีเมียแคบของ
สาวมวยมาเคี้ยไปให้ปลาคาบของแล้วนี่นะเมื่อทอด
งูตีนออก
นี่อย่างหลังนี่อย่างที่
ป้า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 
อย่างหลัง
เสื้อไปถือไปสู่เต้นดงเลยตี
นะ กระดุงร้อยๆมาน่ะตีน
แม่หมานอยู่บาทละตัวสองตัวไปครับ
แล้วโตสองโตพอได้มวน
ต่างก็เบิ่งน้ำ
พอได้มวนพอได้ซืน อืม เดี๋ยวหมวยเบิ้งหน้าตามาอยู่แต่เบิ้ง เฮ้ยหมูป่ายังเป็นเบบี้ป่าอยู่ตัวนี้
ด้วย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 
อืม
ตัว
สองพูดแล้ว เนี่ยมันต้องง่ายไปสิมันว่าอยู่หมองเก้า ขาวปีดิบ จังหวะมันมีงูล่ะเพราะหันสามมันนี่สองพอกันเป๊ะ ขาวปีนี่ดี
เอาของแขนเดี๋ยวเพิ่นไปเนาะ
อ๋ออุ๊ยอุ๊ย
มันอยู่
เฮ้ยพี่น้องเห็นเห็ดจังสินะ ได้อันยาการเด้เบิ้งจะให้เบิ้ง หาไปหามาก็ได้หีบอยู่เด้อ ฉันน่ะไปลาบไปหมกกับกูน่ะ
โอ้ได้อยู่
อืม อิ่มอยู่ดิ เห็นบ้าปะน่ะเห็นบ้าบัง
ประสูตรสองสามแล้วป่ะนี่
สูตรสามสี่โตแล้วดิ รถรถแบบนี้ลาบ
ยกเลยยกเลยไปเลยยกเลย เว้ยไปทางนี้ไปนี่ เดินทางเว้ยไปทางนี้
<laughs> ดอกเอามองละหน่อย <laughs> ยังบัง เอ้าอีหยัง ปานข้ามของสะบอกคือตึกคุณ
มันเป็น
มือยาเด็
ของยาป่ะ
ตึกคุณน้ามวย
ตัวเจ้าของป่ะ
แต่ว่ากระเต้นเห็นคือกันเดิมเพิ่นนี่กันเลย เดี๋ยวว่า ตัวนี้อยู่ดีดีสงสัยประสาน จางขาดจังปลาครับของนี่
กล้าบ่
กาปากกา บงนั่นได้อยุบัง
ไหนครับ
ย่างเอา
ยัง ขาว
ขาว แต่อ๋อปากกระเงี้ยตัวน่ะ สีพ่อแม่
สาวขีดดิ
รอบนี้ได้เหมือน ปลาขาวปากกา ปากกระเงี้ย อย่างนี้สองตัวสามตัวนี้ จะไปเอาอีกนะ ไม่ได้หลายไม่ได้ แก้ว
ยัง
ปลาเพี้ยสามโตมวย ปลาเพี้ยสามโตเธอเอาถังมาบ่
มาอยู่
เออเออ เฮงอยากได้เมื่อนั้นเขาของเราสิบสี่โต แม่รุ่นนี้หมด ใหญ่ต่อปลาเพี้ยน่ะ ปลาเพี้ยเป็นสาวโหลปะนี่มวย แม่น ปลาเนื้อเสียที่สุดอีก อืมได้สามโตเมื่อนั้นเขามู่เดียวน่ะพอนี่ละสิบสี่โตพี่น้องเขาของเพิ่นน่ะบอมมาละบอม เห็นบ้า
ไปยังไง
น่า
สูตรสอง
สองเลย บอกแล้วอย่างก็ตึ๊ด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 สั่นอืมทำหมาแบบได้อยู่นะหวยเยอะเพิ่งเหมือเด้อหมวย จะบึดก้อนเขาอ่ะ โอ้ยดอก มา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 เอาปากข้าพร้อมกับเอา ตึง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  ตึงอ๋อ หาสองบาทซ่อน อืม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 ปลายังบาง เดี๋ยวเพิ่งออกลูกเดี๋ยวเพิ่งออก
ครับ
เก่งเก่งที่หามองออกจนได้ ขาว
เดี๋ยว
ป่ามันยังถือได้ปะเนี่ย ฉันว่ามันสิมาถือป่าหนังไว้พูดอ่ะโอ้ป่ายังบัง จะได้ว่าสิร้องมาก่อนพูดอ่ะ ดู เอาเอ้ย ถ้าเป็นป่าคาบของตัวนี้ก็นี่เนาะ บาทละตักพูดนั่นนี่นะ อีกสองสามบาทกันได้บุตรนึง ป่าคาบของรอดหมดบัง
มันพักคนเลือกตัวนี้
แมนเป็นปรับเลยดิ
โอ้กับของ
อืม ออกกับพ้องกัน สองซื้อ อืม อืมอืมปล่อยหมด สองเส้นก็ยังออกกันนะคิดเอา อืม ยังบังปลาคาบของบอก
ปลากับของ
โอ้ น่าสิบ่รอดเนาะ ปลาคาบของยังโตหน่อย
โอ้นี่มันมันละ
ฮะ
มันมันไป
โอ้ยตกใจหมดโอ้ย
บู
ปะบู ขึ้นหมาแบบรุนแรงมากเลยอ่ะ
แต่น้ำกับบ้านโต๊ะแข็งเลย
ปะบูตกใจขึ้นกันตัว ไงรู้สึกว่าตกใจไปไหน กูด่ะโอ้
ไป
ขับของไปเมื่อบ้านมาเลยพี่น้อง เนาะไปเรียนน้ำก็ได้ของมากินเด้อกูนะ อืม
ยังไง
ตายปะปั๊มตายปะ
ปลาเพียยังปลาเพียเบิดเพียยังเบิด
พออยากได้ปลาเพี้ย พออยากได้ปลาเพี้ย เอายัง
ไปลงน้ำนี่ อืม นั่น
สอง
หันตัวหนึ่ง
สามได้จากตัว
สามตัวปลาปากตัวยก
อ่าอันนี้ก็จะอับหลงอยู่นี่จี มาแบบนอกนั้นอันนั้นปลาขาวเก เด้ อ่าอันนี้ปลาตะเพียนพี่น้อง ห้าตัว อันปลาขาวเก๋บ้าป้อยดอก เพราะว่านี่ติดแผ่นนั่นกับอันเก้าเพิ่นอยู่อ่ะป่าบ่ตายจากตัวตะละบ่มีแตะประสูตรเนาะ
นี่
อืมพอปะเนี่ยค่ะ
หมานอยู่
ไปปล่อยกันเอาบางว่าไปปล่อยคอยไปกัน อยากสมปลาก็อยากแต่ว่าเมื่อหนาก็มันได้เพาะกระเถินขันเนาะสิเพ่ไว้ค่ะปลาข้าวท้องก็ส่งไปเอาไว้ใส่ปลาร้าน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่เด้อค่ะอดบ่ได้คือเก่าพี่น้องค่ะเฮ็ดเวียกอยู่เฮียนเรียบร้อยละขึ้นบักแซวอีหยังเรียบร้อยแล้วก็เลยพาพี่น้องไปนั่นเนาะค่ะเพราะว่าเสริมเฮ็ดบักแซวมื้อนี้เบิ่งดูหมดต้นเลือดโตนอยู่แหม่มาเบิ่งมาเบิ่งกันเห็นบ่บังบักแซวสาวเสริมอยู่บ่เนี่ย เพิ่นว่าเด็กจังสี่มันสิเครียดซั่นถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิเป็นจังใดซะสิก็บ่รู้เพิ่นว่ามันสิเครียดเฮาก็เอาแต่ติงนี่ล่ะเนาะบ่ำเนาะเพิ่นว่ามันเครียดคือกบบักมี่เนี่ยหาเบิ่งว่าสิเป็นจังใดหลอนเมิดพี่น้องคะ
แม่นครับ
เมื่อนี้จะเฮ็ดบักเซลไว้ก็เลยบ่ได้ไปแต่กะพาพี่น้องไปตึกสะดุ้งเด้อค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บอกกันสวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ